สอง อนาคอนดาสีเหลือง Unex notius อนาคอนดาสีเหลืองเป็นอีกหนึ่งชนิดในตระกูลงูอนาคอนดา ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าอนาคอนดาสีเขียว แต่ยังคงเป็นงูขนาดใหญ่ มีเอกลักษณ์ในสีและลายที่แตกต่างจากงูอนาคอนดาชนิดอื่นๆ งูอนาคอนดาสีเหลือง โดยทั่วไปแล้ว มีความยาวเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตร แต่สามารถยาวได้ถึง สี่จุดหก เมตร และมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลกรัม งูชนิดนี้ มีสีพื้นเป็นสีเหลืองที่ตัดกับลายวงกลมสีดำหรือน้ำตาลเข้ม ช่วยให้มันสามารถซ่อนตัวได้ดีในพื้นที่ทุ่งหญ้าหรือป่าชุ่มน้ำ อนาคอนดาสีเหลือง อาศัยอยู่ในภูมิภาคแห้งและป่าชุ่มน้ำ ในแถบตอนกลางและตอนใต้ของอเมริกาใต้ เช่น ประเทศอาร์เจนตินา ปารากวัย โบลิเวีย และทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิล มักอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำและหนองน้ำ